เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยวันเนี้ยคุณไม่ได้เข้าไปที่บริษัทนี่ ผมถามคุณอีกครั้งวันนี้คุณไปไหนมา
เออคือ ฉัน ฉันไปพบลูกค้าต่างบริษัทมาไงใช่ฉันไปพบลูกค้าต่างบริษัทมา ทำอะไรอยู่
อ๋อดูเครื่องใช้ในครัวอยู่เนี่ย
อืมหนุ่มเสาร์อาทิตย์นี้เราหยุดพร้อมกันแล้วอะเราจะไปเที่ยวไหนกันดีอะ ไปหาของกินอร่อยๆกันไหมแบบชาบูหมูกระทะเนื้อย่างหรือว่าเราจะไปเที่ยวคาเฟ่ดีเที่ยวดอยหรือจะไปทำบุญ คุณช่วยเลือกหน่อยดิ
แล้วแต่คุณเลยผมไปได้หมดอะถ้าคุณไป
คุณพูดแล้วนะฉันน่ะอยากไปหมดเลยจะบอกให้
งั้นเหรองั้นผมขอดูหน่อยสิว่าคุณจะไปไหนบ้าง อืม ผมว่านะหน้าหนาวแบบเนี้ยต้องไปดอย ดอยแบบสูงๆเลยนะ แบบ ไปสูดอากาศให้มันสดชื่นอะ
อืม
เออคุณว่าโอเคไหม
ก็ดีนะงั้นเราก็ไปกันสักหนึ่งวันสองคืน แล้วก็วันจันทร์ก็กลับมาทำงานต่องั้นฉันไปเตรียมของกันนะ
อืมเดี๋ยวผมไปทำอาหารละ
โอเค หนุ่มคือฉันมีเรื่องจะบอกอะ คือว่า
ว่าอะไร ผมคิดว่าต้องเป็นเรื่องไม่ดีใช่ไหม
ถ้าฉันบอกคุณไปแล้วอะคุณจะโกรธฉันไหมอะ
คุณก็บอกผมมาก่อนสิโกรธไม่โกรธก็อีกเรื่องหนึ่ง มัวแต่อ้ำอึ้งผมจะรู้เรื่องได้ยังไงเนี่ย
เมื่อกี้หัวหน้าไลน์มาบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ฉันต้องไปพบลูกค้าอะทริปที่เรานัดกันไว้คงไปไม่ได้แล้วล่ะ
ผมก็นึกว่าเรื่องอะไรเรื่องแค่นี้ไม่โกรธหรอก งานอ่ะก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วทริปของเราอ่ะวันหลังค่อยไปก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
คุณไม่โกรธฉันจริงๆใช่ไหมอะ
ไม่โกรธหรอกคุณนี่คิดมากอยู่ได้มามากินข้าวคุณจะได้ไปอาบน้ำนอนเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยคุณต้องไปพบลูกค้าอีก
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรมามากินข้าว
ไหนขอชิมหน่อยสิว่าฝีมือคุณอร่อยแค่ไหน
คุณก็รู้นี่ว่าฝีมือผมเป็นยังไง
คุณชมตัวเองก็ได้ด้วยเหรอ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ก็จริงแหละฝีมือคุณอะอร่อยที่สุดเลย
อร่อยให้กินให้เยอะนะเดี๋ยวผมออกไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
อืม
ฮัลโหลเจ๊ว่างคุยหรือเปล่า
ก็ว่าง มีอะไรโทรมาเนี่ย รีบๆพู ด นี่เจ๊ก็กำลังจะไปปาร์ตี้กับเพื่อน
อ๋อผมมีเรื่องขอให้เจ๊ช่วยหน่อยอะเรื่องแฟนผมเอง
มีอะไรกันอีกล่ะ แกนี่มันจริงๆเลยนะ ทำเองไม่ได้หรือยังไง
ถ้าผมทำเองได้อะไม่มาขอให้เจ๊ช่วยหรอกเสียดายตังค์
เออ ว่าแต่มีเรื่องอะไรพูดมาเลย
เออก็พรุ่งนี้แฟนผมอะต้องไปพบลูกค้าที่บริษัททั้งที่เป็นวันหยุดเลยนะเจ๊ผมอยากให้เจ๊เช็คหน่อยอะว่าพรุ่งนี้มีคิวคุยงานที่บริษัทหรือเปล่า
ได้ได้ มีแค่นี้ใช่ปะ
เปล่ามีอีกเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้เจ๊เข้าบริษัทใช่ปะผมอยากให้เจ๊อะดูแฟนผมหน่อยนะ
เออ รู้ดีใช่นะว่าเจต้องเข้าบริษัทวันไหน นี่แกจะจับจับผิดแฟนแกอีกแล้วใช่ปะครั้งที่แล้วอ่ะ แกจับได้คาหนังคาเขา แกยังจะทนคนแบบนี้อีกเหรอวะหนุ่ม
เอาน่าเจ๊คนเราอะก็มีผิดพลาดกันบ้าง
แล้วถ้ารอบเนี้ยแกจับได้อ่ะ แกจะทำยังไง
อืมผมยังไม่รู้อ่ะเจ๊แต่ผมก็อยากให้เช็คชัวร์ไปก่อนอ่ะงั้นเจ๊ก็ทำตามที่ผมบอกก่อนกันแล้วกันนะ
เออเออเข้าใจละ เห็นว่าเป็นพี่น้องกันหรอกนะถึงช่วย
อืมงั้นอะมีอะไรอัปเดตอะบอกผมเลยนะแค่นี้แหละ
จ้า
มาแล้วเหรอ ทำไมคุยนานจัง ปล่อยฉันกินข้าวคนเดียวตั้งนาน
ผมมานี่ไงผมขอโทษมามากินข้าวกันคุณจะได้ไปอาบน้ำนอน
ฉันกินจนอิ่มแล้วเนี่ย คุณกินต่อไปเลยนะ ฉันจะกินผลไม้แล้ว
เหลือไว้ให้ผมด้วยนะ
ฉันกินไม่หมดหรอกนะ นี่คุณเห็นฉันเป็นคนตะกะหรือไงฮะ
ผมเปล่านะนี่คุณพูดเองนะเนี่ย
ไม่ต้องเลย ฉันไปอาบน้ำดีกว่า กินเองไปเลยนะ
เอ้าผมแค่พูดเล่นเฉยๆนี่คุณทำไมตื่นเช้าจังเนี่ยนี่กำลังหกโมงเองนะแล้วเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ไปไหนนะฮะไปทำงานหรือว่าไปไหนเนี่ย
ก็วันนี้ฉันต้องไปพบลูกค้าไง ก็ต้องแต่งตัวดีหน่อยสิ อีกอย่างวันนี้ลูกค้าก็เข้ามาที่บริษัทแต่เช้า ฉันก็ต้องเตรียมเอกสารก่อนที่ลูกค้าจะมาถึง
อืมงั้นผมไม่กวนคุณละไปนอนดีกว่า
เออไหนๆวันนี้ก็วันหยุดแล้วอ่ะ คุณอยู่บ้านทำความสะอาดด้วยนะ งั้นฉันขอตัวไปก่อนนะ
อืมสู้ๆนะคุณแล้ววันเนี้ยอย่ากลับดึกละผมรอกินข้าว
จ้า
เออคุณ นี่คุณลืมบัตรอะ
อ๋อเออ งั้นฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
ฮัลโหลเจ๊เข้างานหรือยังเนี่ย
เออ ฉันก็อยู่ที่บริษัทนี่แหละ แต่ไม่เห็นแฟนแกมาเลยนะ นี่ก็แปดโมงกว่าละ อีกอย่างหนึ่งฉันสงสัยว่าท่านประธานอ่ะจะนัดเจอแฟนแกข้างนอกแน่ๆ เพราะวันเนี้ยท่านประธานหยุด แต่เจ๊ไม่รู้หรอกนะว่าเขาไปเจอกันที่ไหน
จริงเหรอเจ๊แล้วผมต้องทำไงเนี่ย
แกต้องใจเย็นๆสิ สติค่ะสติ ทุกอย่างมีทางออกเสมอ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน
งั้นเดี๋ยวต่อจากเนี้ยผมจัดการเองเจ๊ แล้วค่าจ้างเท่าไหร่
ห้าพันบาทถ้วนจ้ะ โอนมาเลย
ฮะ ห้าพันเลยเหรอเจ๊งานแค่เนี้ยนะ
ใช่ ห้าพันอะแกรู้ไหม เจ๊ต้องทำอะไร ตื่นมารอแฟนแกตั้งแต่ตีห้า แล้วก็ข้อมูลของท่านประธานอะกว่าจะได้มามันยากมากเลยนะ ห้าพันอะมันยังน้อยไป
เออเออเดี๋ยวโอนให้ก็แล้วกัน
ดีมากจ้ะ จะได้ร่วมงานได้นานๆ มีอะไรให้เจ๊ช่วยอะบอกได้นะจ๊ะ
เออแค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องจอยนั่งก่อนนะครับ
วันนี้เรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอกครับแต่วันนี้น้องจอยสวยจังเลยนะครับ
พี่ก็ชมเกินไปแล้วว่าหนูก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดาเองจะไปสวยได้ยังไงอ่ะ
จริงๆนะครับวันนี้น้องจอยสวยมากเลยนะครับพี่ไม่ได้พูดเล่นนะ
ปากหวาน
งั้นเดี๋ยวน้องจอยไปดูผีเสื้อที่ห้องพี่กันไหม
จะดีเหรอ
ดีสิ ไป ผีเสื้อน้องจอย
อ้าวคุณ กลับมาแล้วเหรอทำไมวันนี้ดูเหนื่อยๆนะ
วันนี้ฉันทำงานหนักทั้งวันเลยอ่ะก็เลยเหนื่อยๆอ่ะ
ไหนผมดูสิ ทำไมผมคุณยุ่งขนาดนี้เนี่ยฮะ เสื้อผ้าก็ยับ นี่คุณไปทำงานจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ทำไมสภาพคุณดูไม่ได้เลย
เออฉันสะดุดล้มน่ะเสื้อผ้าเลยยับถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ ผมยังพูดไม่จบเลย
อะไรอีกเนี่ยรีบๆพูดมาฉันจะไปอาบน้ำ
ทำไมต้องขึ้นเสียงกับผมด้วย
ก็ฉันบอกว่าฉันเหนื่อยฉันจะไปอาบน้ำมีอะไรก็รีบพูดมา
ปกติคุณเหนื่อย คุณไม่ได้มีอารมณ์แบบนี้นี่
ก็ตอนนี้ฉันอารมณ์เสียจะพูดกี่ครั้งคุณถึงจะพอใจอะฮะ
เปล่าหรอก ผมขอถามอีกครั้งหนึ่งแต่ผมจะไม่กวนคุณอีก
อะไรอีกล่ะ
วันเนี้ยคุณไปไหนมา คุณไม่ได้ไปทำงานมาใช่ไหม
ก็ฉันบอกคุณกี่รอบแล้วว่าฉันไม่พบลูกค้ามาจะเอาอะไรอีกเนี่ย
เท่าที่ผมรู้มาเนี่ย วันเนี้ยคุณไม่ได้เข้าไปที่บริษัทนี่ ผมถามคุณอีกครั้ง วันนี้คุณไปไหนมา
เออคือฉันฉันไปพบลูกค้าต่างบริษัทมาไงใช่ฉันไปพบลูกค้าต่างบริษัทมา
คุณไปพบลูกค้ามาใช่ไหม ทำไมคอแดงแบบนี้ เสื้อผ้ายับ ผมยุ่งแบบนี้ ตอบผมมาสิ
คือฟังฉันอธิบายก่อนนะฉันแค่
คุณไม่ต้องมาพูด คุณไปนัดเจอไอ้ประธานหน้ามอมาใช่ไหม
คือฉัน
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับมันอะ
ฉันขอโทษ
แทนที่วันเนี้ยเราจะได้ออกทริปด้วยกัน คุณเลือกไปหามันน่ะ ทิ้งผมอยู่คนเดียวตรงนี้ คุณรู้ไหม ผมเสียใจแค่ไหนที่คุณเลือกมันอะทั้งที่ผมเป็นแฟนคุณอะ
ดีรู้แล้วก็ดีฉันจะไม่ต้องพูดเยอะ
คุณรอผมตรงนี้นะ คุณเก็บเสื้อผ้าคุณออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้นะ ออกไป
เออไปก็ได้ฉันก็ไม่อยากอยู่กับคุณนักหรอกฮัลโหลค่ะพี่หนูเลิกกับมันแล้วนะหนูพร้อมจะไปอยู่กับพี่แล้วเราจะได้อยู่สองคนแล้วนะพี่
ไม่ได้ ฉันก็เดือดร้อนเหมือนกัน ฉันก็โดนเมียไล่ออกจากบ้านเพราะแกคนเดียว แค่นี้
เชิญ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเจ๊ผมมีเรื่องอยากให้เจ๊ช่วยหนึ่งเรื่องอ่ะ
อะไรของแกอีกแล้วเนี่ยฉันจะบ้าตายแกจริงๆพูดมา
พี่ช่วยขอเบอร์ภรรยาท่านประธานให้หน่อยสิ
ฮะแกจะบ้าหรือไงฉันทำไม่ได้หรอกนะ
งั้นเจ๊ช่วยบอกเมียท่านประธานให้หน่อยสิว่าตอนเนี้ยจอยอ่ะกำลังเป็นชู้กับท่านประธานอยู่
จะบ้าเหรอเขาไม่เชื่อเราหรอกไอ้หนุ่ม
นะเจ๊นะช่วยบอกให้หน่อยนะเจ๊เจ๊ก็เอารูปที่มีอยู่อะส่งให้เขาดูสิขอร้องเจ๊ครั้งสุดท้ายละ
เออเออเออเดี๋ยวฉันจะลองดูนะแต่ฉันไม่รับปากนะว่าเขาอ่ะจะเชื่อเราหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะครับเจ๊แค่นี้แหละ